สวัสดีค่ะ ใกล้เทศกาลงานสงกรานต์นะคะ วันนี้ขนมครกเข้าวังก็ได้มาในจัดเลี้ยงที่เอ่อกองบัญชาการกองทัพบกนะคะ เรามาในหน่วยของภาคกลางยกทบนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ อากาศถึงจะร้อนยังไงนี่ขนมครกร้อนไม่เท่าอากาศนะคะ ทานขนมครกให้สบายใจ ลูกค้าก็รอได้เลยจ้า เรามีพร้อมบริการเลยนะคะ เริ่มจากกิจกรรมสรงน้ำพระนะคะ รดน้ำดำหัวท่านผู้ใหญ่ต่างๆนะคะ ก็เสร็จแล้วก็มาทานอาหารทานขนมรอบของกองบัญชาการกองทัพบกเลยนะคะ มีอาหารหลากหลายมากมาย ขนมครกเป็นอาหารของหวานช่วงหนึ่งที่เป็นออเดิร์ฟนะคะ ให้ลูกค้าได้ทานก่อนทานของหนักเนาะ ก็ต่อคิวกันจ้า คิวยาวหลายรอบหลายทางหลายต่อมากเลยจ้ะพ่อค้าก็หยอดกันแบบโอ้โหเหงื่อไหลไคลย้อย แต่ก็ยังสู้นะจ๊ะลูกสาวก็มาช่วย